สวัสดีครับ พบกับเอ็ม สายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆ ครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับ กับเหรียญหล่อเจ้าสัวรวยทองครับ พระครูวิสุทธิ์รังสีหรือหลวงพ่อทองนะครับ วัดรังสีสุทธาวาสหรือวัดไร่กล้วยจังหวัดชลบุรีครับ มีดีตรงนี้ <laughs> โอ้ยตะกรุดเงินคู่ โอ้โหมาเดี๋ยวดูความสวยหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะจำนวนการจัดสร้างเนี่ยจำนวนการจัดสร้างนะครับ อยู่ที่ประมาณรวมทุกเนื้อนะ อยู่ที่ประมาณไม่ประมาณ 5,000 องค์เท่านั้นนะครับ องค์ที่โชว์อยู่เนี่ยหมายเลข 598 ท่านทายที่ว่าเนื้ออะไร ก็เป็นเนื้อนวะนี่ครับเพราะเป็นตะกรุดอะไรครับ ตะกรุดเงินคู่ครับ โอ้โหเอาแล้วไงครับ เป็นตะกรุดเงินคู่เนาะนี่เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ เนื้อนวะเนี่ยจะสร้างอยู่ที่ 999 องค์ราคาจอง 600 บาทนะครับ มาดูความสวยก่อนกับเหรียญหล่อเนื้อนวะนะครับ เจ้าสัวนะ เดี๋ยวเราไปดูจำนวนการจัดสร้างเนาะเจ้าสัวก็ดีด้านโชคลาภเมตตาแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเจ้าสัวนี่ตะกรุดเงินคู่นะครับอ่ะมาดูกันกับจำนวนการจัดสร้างต่างๆก่อนใบรายการนะครับสำหรับรุ่นนี้นี่ใบรายการมาดูกันนะครับ ใบรายการก็นี่ก็มีทั้งเนื้อนวะตะกรุดทองคำเลยนะโอ้โหตะกรุดทองคำเลยใช่ไหมเนี่ยแล้วก็มีเนื้อทองชมพูเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงอุดผงนะถ้าจะเป็นเนื้ออื่นก็จะเป็นฝังตะกรุดหมดนะครับ นี่ครับรายการจัดสร้างมีแค่นี้เองเห็นไหมครับเนี่ยถ้าข้างบนนี่มีเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อกระไหลทองก็เป็นชุดกรรมการนะครับ นี่ในนี้ครับนี่เห็นไหมครับมีเนื้อทองคำด้วย 9 องค์เนาะถ้าชุดกรรมการก็ 1 ชุดรับ 3 องค์นะครับก็ราคาจอง 3,000 กว่าบาทนะครับ ก็มีเนื้อเงินนวะ แล้วก็กระไหลทองที่แจ้งไปนี่3องค์นี้อยู่ในชุดกรรมการนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเงินตะกรุดทองด้วย 199 องค์ราคาจอง 2,500นะครับ แล้วก็เนื้อทองชมพูตะกรุดทองอันนี้นี่อยู่ในชุดนี่ราคาจองก็ 999 บาทเลยนะ ส่วนเนื้อนวะตะกรุดเงินที่โชว์ไปเมื่อกี้ครับ 999 องค์ราคาจอง 600 และเนื้อทองแดงอุดผงนะครับจัดสร้าง 2,999 องค์ราคาจอง 200 บาท โอ้โหเจ้าสัวนะที่ผมชอบตะกรุด นี่ตะกรุดโคตรสวยเลย โอ้โหทำได้ดีกับงานหล่อนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีโชค มีลาภสวัสดีครับ